สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทอีกแล้วนะฮะ กับช่อง Pop of Patriot ครับผม solo debut ทุกคนในที่สุด solo debut นะฮะ ของน้องเยนาของเราก็เดบิวต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากที่ไปเป็นแบบว่า cast ในรายการวาไรตี้ไปเป็น นักแสดงเป็นนางเอกนะฮะ แล้ววันนี้เนี่ย การกลับมาเป็นนักร้องของน้องก็สิ้นสุดการรอคอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เยนา solo debut ออกมากับเพลงที่ชื่อว่า Smiley นั่นเองในวันนี้นะฮะ บอกเลยว่าเยนารอบนี้ที่ออกมาที่ release ภาพต่างๆ ออกมา น่ารักมาก teaser ภาพ teaser ที่ออกมาเนี่ย โคตร cute สีสันสวยงามเข้ากับน้องมาก เข้ากับ personality ของ YENA มากๆเลย เห็นภาพโปสเตอร์ออกมามัน scream ออกมาเลยว่าเนี่ยแหละ YENA ตัวจริงเสียงจริงนะฮะ personality ใช่เลยแบบ translate ออกมาเป็นรูปนิ่งนี้ แล้ววันนี้เราก็จะได้ดูแล้วฮะว่าเพลงนี้มันจะมันในแนวไหนหรือว่าตัว MV เนี่ย story เรื่องราวจะเป็นยังไง จะได้เห็น personality มากน้อยแค่ไหนใน MV เพลงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผม มาจ้ามาจ้า YENA Smiley พร้อมแล้วก็ 3 2 1
Breaking news. A new superhero is reported to be seen at the Eiffel Tower yesterday.
New Superhero
Sprinkle hearts and smileys, which apparently have the power to make people happy.
Sprinkles hearts and smiley faces.
The name of this hero is Smiley YENA, and her intention is to smile to the world and beyond the
อ๋อ intention คือต้องการแบบว่าให้แบบยิ้มให้โลกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ตัวหุ่ม เฮ้ยกราฟิกดีว่ะ ชอบความ comic อะน่ารัก เยนามากอะ เฮ้ยมันมี ชาวมันมีความ ย้อนยุคนิดนึงวะ โอ้ยน่ารัก สีสวยมากอุ้ยช็อตนี้ดีมากเลยอ่ะ มีความเซเลอร์มูนอะไรอยู่เนาะ เพลงน่ารักมาก Just smile away โอ้ยเพลงน่ารักมากเลย โอ้ยยิ้มไม่หุบเลยอ่ะ โอ้ยดี เออบีบี คนละโทนกันเลยจ้า เฮ้ยชอบกราฟิกมากเลยอ่ะเขาทำน่ารักมากเลยอ่ะ MV เนี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟังเสียงเมื่อกี้หน่อย ชอบความคิดเล่นอ่ะ เฮ้ยเท่ เท่มาก ชอบ story จัง เชอรี่ เพลงเหมือนเพลงประกอบแบบหนังวัยรุ่นอะ แบบ She's a Man อะไรอย่างเงี้ยสไตล์นั้นเลยอ่ะ โอ้เพลงน่ารักมาก เฮ้ย โอ้ยชอบความแบบเล่าเรื่องเป็น story แบบนี้จัง เจนาไวชี โอ้ยให้ทำดีมากเลยอ่ะภาพสวยสวย เด็กคนนี้คือใคร คิ้วมาก ชอบความการ์ตูนอ่ะเอฟเซเลอร์มูนมาก ยังมีโคตร cute มีความแบบฮิลลารีดัฟอะไรอย่างงี้เนาะสมัยก่อนอะ จริงๆเนื้อเสียงของเยนามีความคล้ายฮิลลารีดัฟเหมือนกันนะ เพลงโคตร cute โอ้ย มันแบบ feel good มากเลยอ่ะเพลงอ่ะ ไอ้ดีมากเลยอ่ะ สนุก MV สนุกมากทำไมสั้นจังอ่ะ ก็ไม่สั้นนะ4 นาทีแต่ทำไมเรารู้สึกสั้นมากเลยอ่ะ น่ารัก เวียวาทำดีมาก ขอชื่นชม เยนาแบบโคตรน่ารัก personality มาแบบเกินล้านอะดูแล้วยิ้มไม่หุบเลยอะแบบเมื่อยหน้าหมดละจ้า ดีมากเลยอะ YENA แล้วเพลงติดหูเพลงดีมาก เพลงมันมีความ ย้อนเข้าไปเหมือนเป็นเพลงประกอบหนังอย่างที่เราบอกอะเหมือนเพลงประกอบหนังวัยรุ่นสมัยก่อนอะสมัยตอนที่เรายังอยู่มัธยมอะไรอย่างเงี้ยแบบ Legally Blonde หรือว่า She's the Man อะไรเทือกๆนั้นนะประมาณนั้นอะไม่ก็หนังซีรีส์วัยรุ่นของ Disney Channel อะไรอย่างเงี้ยมันให้ vibe นั้นเลยอะดูแล้วรู้สึกย้อนวัยยังไงไม่รู้นะฮะ น่ารักมากทุกช็อต ทุกภาพทุกซีนใน MV อันนี้นี่คือสามารถแคปไปตั้งเป็นภาพพักหน้าจอได้อะสวยมากสีสันเอฟเฟกต์ใดๆนะฮะ มันมีความ cute มันมีความ refreshing ไม่รู้จะชมยังไงแล้ว มันดีมากเลยอะชอบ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 เราต้องไปฟังเพลงอื่นๆในอัลบั้มของน้องเขาแล้วนะฮะ ทุกคนคิดยังไงกันบ้างกับเพลงนี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะฮะ หรือว่าใครได้ฟังเพลงอื่นในอัลบั้มแล้วก็มาบอกกันข้างล่างได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ดูมาจนถึงจบคลิปครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็มีอะไรใหม่ๆ ก็กลับมาเจอกันอย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย